บัดนี้เป็นวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ข้าพเจ้านาย Tanongkeat คำหานพล ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho sucittaṃ parinibbuto, gaṇhī dhammano dhāni parihicca sitati yāvajīvaṃ arahaṃ sambuddho saddhammaṃ saddhaṃ khaṇataṃ pūjemi ratanaṃ yadhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe taruvanagahane khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā. บทที่สี่ บทสวดบุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่เจ็ด บทสวดติระณปณมาคาถา Buddhaṃ name ratanabhūsaricittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūsāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasuritthiti, imaṃ name ratanaṃ ratanaṃ samāhi vittu sabbabhūtaṃ abhayantu khayo pasantaṃ upasamiti teva yathā dante akaṃ te saramabhave loke cittā kirikiye patupaṃ khimma ñāṇaṃ savaya āditaṃ satthaṃ viññū pajjiti vijjā ca rūpaṃ loke kiñci uca ca bhayyaṃ sañca kiñci khuddappatāya nime jana suvakhampi supasataṃ namasi dassanaṃ paññā namucca bhūtānaṃ dukkhā pamucca saraṇaṃ gatānaṃ pūjārahesu paramaṃ ภิวุชนีนิพพาจริยาสีถังสมาทิโลกมัสสิทธิยาจะสาธุอารันติสุขเสวนีปากิปาตสนังคมะนีคะเมวะตันมาเหตังรัตนังคณติ ชะตะหะ รัตนังทิวะขะเสรี เอปปูชาจะสุตังสุบานาจิตาตถะ ริยาสตาลาจาเปนะตัถะสุเกขีสุมุมเตชัสสะทาปิสุวัติโหนตุเยจัตธัมเมวิเจนมาหิภูโตโสลกม สมโยโหติสัมพุทธังโสกบัญญาณอายะปิโหตุวะเคยเยปริจัตโตสุปกัตตโล บทที่แปดนม กาลสิทธิคาถาโยจักขุมามโหภลาปฏิทัตโตสาวนังสุพุตโตสุกสิโตเสมุตโตมาลากาปัสสานิโมตยันโตปาสิกีมังเกบาลัชนะวิติเนยังพุตังคาวัตนังคณามิกันตสัพพังวินาจะดาสัชชะสิสิโหนตุสัตตตรายวิวัตเมตุสัมมังสะชโยวิตัสสะสันตุสเตสิโลกวิคลังพิญโยกาธรรมังคติจานิสวะเหโตกาลิตะสุมโนธรรมังวัตโลสิริมะนามิมนัทัมปทานังอุปตันทาดังเตชะตาเตชะสิทธิโสนตุสัมพัตลายาจะนาวิมุตเมนสัทธิธรรมเสนาสุขตาโนโคโยโสบกะภูกาชติตาโสกยัตตะโยคะโยจะสกวาตตมังวิเตตตังสกโลมีสังกติสานามิเมสิพุทธานังสังกมาสิติเตชะเตสิชันติสิยาโหนตุสัตตลายโยติวินานาเมนตุบทที่เก้าบทสวด นะโมกัตถกาถานะโมฐานโตสัมมาสัมพุทธัสสะมโนเนเหมโนอุตตมะ ตัสสะสวะกเตตินะมาสังกลสาปิวิสุสังทิโนนะโมโอมาตลิตัสสะสัตนายะสุขาสังนะโมอติกัสสะตัสสะวิ วุ วัตตสุญญามปินะโมกาปะรัตมันเวพิโยอนุปทามโนกัลลานุภาสวัตถิโหตุสัพพทามโนสัตตชเตนะวิโหติเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยังภะคะวะสกเกสุกปิละวัตถุมาสมิมหานีมหาตาภิกขุสัตสิงปรัสเตหิภิกขุสัพเพมะนันเตหิสัตหิกตตาตุหิเทวตาเยพุเนยสเตวะโหติภะคะวันตังคตยายาภิยุสังกจะอัตโคจนังสุกวาเทวยินังเทวะหันอายังโขภะคะวะสกเกสุวิกาลปิกเปละวัตถุมหาสิงมหานีมตาภิกขุสันทิงปัจจลมัตเตหิภิกขุสัพเพหิเตสเมวะนันเตหิสัตหิกตาตุหิเทวตาเยพุเนยพันเทวะโหติภะคะวันตังคตยาภิกขุสังกจะยโนมยาเปยเนภะคะวะเตสัมมิกวาอุปสังกมิตวะพันตุสนิเกปัจจภาสายภาสายามาติตะโคตเทวตาสยถาปิมาลาปริสวาปุริโสจมิตวาวาสาปริสังตวาพังสมิเชเอวเมสุตวาเทวาอนิหัตตาภะคะโตปรัตตปารัตตุหังสุกตะโคตาเทวตาภะคะตัง เอทิโกเอปะกันตังตาทิโกเตกวาทกันโตสติเกอมังอภาสีมหาสมโยวัตังเทวกายาสมหตาอะคะตังอิมังธรรมสะยะขันธจิตาอปราชิสันติติอัตโคปราเทวตาภะคะโตสติเกมังอภาสีตากะภิกขโวสมาหิ นักสามกสุสลกถี เนคตาติเหวะอินิลคติปฏิตาติตโคปลาเทวตาภคันโตสันติเกอิมังคปังอปาสิเชกวาอีลังเชกวาคิ ชิกาตังโอจมีชลาเตจรันติสมาสุสุนาคาติโคปลาเทวตาสันติเกอิมังคปาสิเยกิติอัตตาควัตตปาภูหิงเทหังสันติตโควาภิกขุมันเตสิ พีภิกขเวละกตุสุสัพพะโหติภวตาคณยาภิกขุสังฆตายะภิกขเวเหสุเตระตานังกลามาสัมพุทโธเตสัมปิภวตามังเตมยเดวเทวกตาสนิปตาเหสุเสยทาปิมหังริเยปิเตภิกขเวอนังคตามนานังหันโตสมาสัมพุทธเตสัมปิภวันตามิเยวะเทวตาสนิปตาภ สันติเสยทาปิมหังอริขิลมุติติภกวันเตเอมังนามากิตยสามีภิกขเวเทวกนามังนามามิสิกวิสามีภิกขเวเทวกนามังนามามิ ตังสุนาถะสาธุมัตตกตโลภิสามีเอวัมพันเตโขภิกขุปัจจภัสโสสงเอตกวายวัตโวจะ สีโลกมนุสามิยะคุมาสิตายะกกตลังปหัตตสมหิตานิพ หุถูสีวลีนาสุรวสาวุโนตมาสุกายิปัสสมิวลาพิญโยทะเยยตวะกเบระตเตโตเวสาสกีนติเทวกยาภิกตาเตวิชาภคโวเตกมาลงสุตบาพุทธศาสนังเทวยาหงยมาสัตตสงอภิเกมัตตคงสัสสัง สัทขังยักขานังยามาสัตตสงอภิเกมัตตคงขิงาภิกาหงตจะจะพังวิยกยากมาตโตมาติตสาสเกนนิตเกเทวกัญญาภิกตาเตวิทนาถภิกขโวเตกวิหังวิธามิขิงาวิปโสตตะขายขกุมารัตตาอิทิมโตยมันโตนวันโตสัสโนวัฒมนาภิกขโมภิกขนังสัมวติวนังสัทขังเหวตายขาตาวนิโนอิทิมโตยมันโตนวันโตสัสโนวัฒมนาภิกขโมภิกขนังสัมวติวนัง สัทขา ยขาตวนิโนอิทิมโตยมันโตนวัตโตสัสสิโนวัฒมนาภิกขโมภิกขนังสัมมติวะอิตเยสันตขายขาตวนิโนอิทิมโตยมันโตวนมันโตสัสสิโนวัฒมนาภิกขโมภิกขนังสัมมติวนังเวสามิจัสตาปัจจตตายขาตวนิโนอิทิมโตยมันโตวนมันโตสัสสิโนวัฒมนาภิกขโมภิกขนังสัมมติวนัง คุบิโยราชกายโกเวโลพยังพุญโยรสัตตังยะขานังเวยสติคุบิโยราชกายโกสุภคสัมมิติวนังปุญญมายังกาลรัตโตปสาคติยะขานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปตปิตัสสะภะโวธรรมาภลาอิทิมโตยมันโตนวัตโตสัสสิโนปทัมมนาภิกขโมภิกขนังสัมมิติวนังทักเกนังขีหังอาสากุเวโลตปสาติกุมปานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปตปิตัสสะภะโวธรรมาภลาภลา อิทิมันโตยมันโตวนวัตโตยัสสิโนปทัมมนาภิกขโมภิกขนังสัมมิติวนังปุรานิสังกาลาเวทสาปติทักขนติปตมาราชายัสสิโสปตปิตัสสะภะโวธรรมาภลาอิทิมันโตยมันโตวนมันโตยัสสิโนปทัมมนาภิกขโมภิกขนังสัมมิติวนังอุตตะยังลากุตตปสาติยังนังอธิปติมหาราชายัสสิโสปตปิตัสสะภะโวธรรมาภลาอิทิมันโตชิติมันโตวนมันโตยัสสิโนปทัมมนาภิกขโมภิกขนังสัมมิติวนังปุณมังที่สังราชโถทักขิเนวิโลหะโกปชิเวโลโคตลังอุตโรทิสังเกตโรติมาสมาสมันตาจโรทิสาธรรมะทังสุกเมรัตติเตระกมินาตินโนทัสสะอาคูวันตัสสะมายากุเวนตุเวนตุเวจัพพุรุสะตมัน กามเสโตจับกันติมันทุนิมนจะปนันโทจะมันจะมันโยต เทวะจะโตจมัตตาลิจิตตเสโนนกานโพนโลชาธนุลภูอาคูปจัตเทวะตุมโลสวะเตอจิเรราชโนคันตาภาราชพิโมทมนาภิกขมุภิกขุนังสัมมติวานังอัตโกลาพุทธกานาคาเบทกาตตปะตราโยอาคูปาลคามจตุพิยามนาสตาอาคูเตกาสโนอิลมโนหาโคสมคะสัมมติวานัง เยขนาราชกะหิรันติทิปาวิรูปักโขเวหาปัญจเมตะปันตาจัสตาสุปปนาอิติตนาคามังพยัญชนะอรคานามัสสุปปโนเขนันสิพุตโตสหิตาวาจาอุปยันตานาคาสุปนาสมาสัสัมพุทธวุตังชิตาวะตะเลเถนะสมุติงสุตาสิตาพาโลปัสสติอิทิมโตยสิโนกาลกัญชาพระพิลายสุลาอาคานะเหตกาเวปัสสติมุจิติ ปหาทาโลนมุจิติสาตตัมพุทธนังสัพเพเวโลนะมะมะกายตวาพนิสนังโลปะขมงโมตันติพุนติ ภิกขุนังสัมมิติงมนังอโปเทวาจทเวเตโชวา ยะหมงวรุณาเทวาสุโมจสานเมตตามุตตาอาโคเทวายสโนเทเตกยาสัพเพตตวานิโนทิมโตยมโตวนะมโตสโนปทามนาภิกขมงภิกขุนังสัมมิติงมนังเมตุจเทวาจัตนิจโตมาจเทวาจมาคูเทวาจมาคูปะลักขิตวาสุโสเทวาจมาคูปะลักขิตวาวะขิตวาอาคูเปตาจวามัสนังเคโกโสปริโตทัตติกยาสัพเพตวานิโนทิมโตยมโตวนะโตสโนปทามนา ภิกขุนังสัมมิติงวนังคุเทวาธรรมะคลาวะอัตถจโรชาจุมาเทวายสโนวัฒนาสตมาจะอุตจนายจกาสุเลยอาคูอาคูวานิโนทกิกยาสัพเพตวานิโนชิมโตยมโตวนะมโตสโนปทามนาภิกขุภิกขุนังสัมมิติงวนังมาสมามหาสมามโนสุตมาอาทิกาอาคูคูมโนปติกาอาคู หารโยเทวาจัตวาจวาสิโนมหาปรมังกันนาคาคุเทวาสโนทัตติเตกยาสัพเพตวานิโนทิมโตยมโตวนะมโตสโนปทามนาภิกขุภิกขุนังสัมมิติงวนังสุกากโลมาโลนาอาคูเวหาธรรมสกาอัตโมคาปาโมคาอาคุเทวาจักมาสมันตาจัตหาราชกา มิจสาจวัสสิโนอัตนังอาราคาภุโนโยทิสาวิยสติสัตติเตกยาสเพตวนิโนอิทิมโตยมันโตนะโตสิโนพัฒมานาภิกขุภิกขุนาสัพพติงวนัง เขมยาสจมายามาจรุสยาจสโนลัมพิตมา จะมาจะอาสวานิมาลติโนอาคูอาคูปริมนิตาทะเกตยาสเพตวนิโนทิสัพเพ นาตวนิโนชิมโตยมันโตวนามัตสิโนพัฒมานาภิกขุภิกขุนาสัมมิติงตัสติเทวายกยาสเพตวนิโนชิมโตยมันโตวนามัตโตสิโนพัฒมานาภิกขุภิกขุนาสัมมิติงวนัง นามากันยงเยจันเยทิกาตตะพุติปังมะคิลังวัตมันสวาสวังทะกิเมวัฒนังนาคังจตะวาสิตังสภามาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมันโตสกุตวังตโลจะสุภาสมิติงวนาสัตถพามโลกนาสาพามาทิติวะปโนชิติมันโตหิมากโยสัสโสทะเกสิสลาอาโคปจาเวนวัตโนเตชะมัจจโตอาคาลิวาลิปติโลเตสพังวิกเตสิเตเทเวสปังมะเกียมราชนาภิกเบปจสกรรมทิยังอาทกมัทยังอัฏฐกานวัตโวสมันตาปริวาโมจติติลมุกนังอิติมหาเสโนกตมังกปิเทนิพังนังลาตมันจักตมังกเพระวังยถาพุติมังเมโคสระยะรุสโกตตาสวัจวันติสังกุโตอสลังทเสตยสพังยะนะกมาตโตอามันตยิสกาสาวเกนานิกเตเตวะกยาอภิกนาเตวิชนาสัพพิโกเตกมากโลโกตวาทุตราสตนังวิคายปะมุงเนตพิชยุงสเพพิสังกมาพยิตติยะสุโนโมทติสัมพุเตหิสาวัตเกชเนสุตติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง อสเวนะจัพพลังทิพานันจาสบังปูชาจนิปุจานัง เอตัมจะมัคคลานิมุตตมังสองปริจเทเทวโสจาภูจาบมีกตธรรมังยสตาอาตามังปะนิติจะเอตมังคลมุตตมังพาหุตจะสิปัจญญาวินะสุขิโตสุภาจวันจวาอาจาเอตมังคลังคุตตมัง มาตาปิตุอัปตานังโอตาปัสนังโหสกังอนาลกุตมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทามันจานิจยาญาณัญจมัตสังกโหอนันตชิกตุปนังอัตมะคลมุตตนังอติวาลิติปาปามัจจปาปาจยมะโมตมาโทจะธัมเมสุอิตมังคมุตตมังคโว จัตนิตวาโตจัตติสิจกะธัมธรรมสวังเอตัมมะคลมุตตมัง ขันติยโสจตาคัมมันตะนัสทังสนังกลัมธรรมสัจนังเอตัมคลมุตตนังตโปจะพมยิตังอนิจจนังสัจจทันังนิพพาชิเลสติกาจะเอตัมคลมุตตนังพุทธสมโลโมหิจิตังยโยนะกัมปิเอสังกวิสังเขเอตัมคลมุตตนังเอตานิกิตวาสัพเพมรมัชชิตาสัพเพโสติงคันติเตสตังคลมังคลมุตตมันติบทที่สิบสองบทสวด รัตนปริต ยังกิจิวิตังอิทวิหุตวาสังเคสุวานังรัตนังปณิตังนโมสมังอิทิกตาเตนะอิทัมปิพุทเทระนังเวตังอิเตนะสัจเจนะสุวัตเทตุขีนังวรานังอตมัตเตตังขมันทสักยมุติติมหาติโปเตธัมเม สมันติกิจิอิทัมมิธัมเมระนังเวตังอิเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยะธัมพุท เสโทโสวะสุจิงธรรมาหิรันติโหตุสวะหินาเตธัมโมชติอิทัมปิธัมเมนะนังเวตังอิเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยภุลาละสัตตังสปายิลาโหตุโหติทังกิเนสุกตสวาเอสนามานิมาภรณีอิทัมปิธัมเมสังฆาระเนปริตังอิเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปรมัตตาทตังติกานิโนโคนาสมังเตตปะมังคลังวิหานังสัมนิพุติงชยามานาอิทัมปิสังเกนังเปตังอิเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังวานังขีนังนัสสัมภวังจติลาสัมภไวสมิเตภิกันจุสหิตาทีทัมปิทิวายัมพีโมอิทัมปิธัมเมนะนังเปตังอิเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุบทที่สิบสามบทสวดธรรมสมหสวรรค อัตตาเหวชิตังเสยโยจยายายังจนะวาชตาอัตตะโปสัจจานิพังสัจจสัจจาริโนเทวะ นะเนวะเทโวนะคันธโพนะมาโลสมัมวะพตุมาทิตังอปชิตังกติริยาทะทาโลปัสสะขันชันตุบทที่สิบสี่บทสวด เกสปัตตละสูตรภาสิตังมัทิตังเตนะภควันตาเตชนะปัตถสะอรหันตาสัมมาสัมพุทธัสสะเอทุมเหมาเหสุงนปมัตตายมาอลิติกิยาลกปฏิสัมมาปปาเรมาตะขเหตมาหินะธรรมอากาปะลนิตินามาทิกมันคติยามาธรรมัตตลามาสกมัสคุลูยะตะทุมเหอนุวัชเนทิมาอสุกาธรรมสกอิเม วิคัมริกาอิเทธัมเมสัมมันตาอิเมทุกขาสัมมันตติอัตตะตุมเหปจาตุมเหนาวายนาธรรมสุขละอิเมธัมมะอิเมธัมมะวิติอิเมธัมมาสมันตาทิตาสุขายะสังวัตติอตุเมอุปสวิหารยาถาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปน เยย นียสูตร อุปนียติชีวิตมะกะละมาวงสลามนิตสานิตตานังอตะพยังบันเตเปกขมะโนบุญญาณิกิริยาสุวาหินานิอุปยติชีวิตมาปยังสิวกมัสสมังสตินาตาเอตสัมมังกเปขมาโน โลกมัสสังเกหติสเปโคโคยาโยกาสมโยวาจตุเรสวาตันจะสัพเพสุขายะโหติยะไม่นังวัตโมตะปะกะโลปุญญาธัมโมเหละกะมัจจารังธัมโมสุมะมาติติอิตะเสโนโสธัมมกิตินะโคตังธัมมจาริสังสัมเพสังกลานิจายถาปยสัจยสติอัตโขทุกเขสมันคิโยวิสยาสัพเพสังกลาทุกขาติยะทังสัมปัญญาสติอัตโนอนิพินทติทุกเขอนามัคคโยสุทิจาสัพเพธัมมานันตายะเตยปัญญาสัมปัสสติอนิตังทุกเขนามัสคิโยทัคขยาบทที่สิบหกบทสวดปัจจเวนะกตชาดกอะละ อันปัญจกนะมะนิเมตุหัง อาตุตักติกาอัฏฐยานะเมธิวาตังคันตาอปฏิตกังพะหง เวสลานังยันติปันตภัตติตาวนิตาอะมัคคลุกจเตยานินมุสนังพยิติตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังเสมุสมุตตมังเนสมัตคณาคัมมหาสพเพทุกขาปรมุตติ เจจะธัมพุโตธัมมังยตสัพพังสรโต จัตตาริโหติสัมบัติสัมมยาสันติทุกขังบุญสัมปทังสุขังสัมมอิตมิมังอริยสัจจังขิกังทุกขังสมาธิกานังเอเตสัตตมังเขมนังเอตังสมุตตมังเอตังสมาหิสัมพุติปมุจจิติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดพระเทกรัตคาถาติคนังคณามะเมยปฏิกังเขนะนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรคาดหวังที่ยังมาไม่ถึงยะหัมปฏิยันตังอัตตวันตังอนาคตัยสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นเล่าไปแล้วสิ่งใดที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันจะธัมมังตัญจะสัพพังเวสติอสิกะ ตัสสะปังปังตังวิธามะหโนเยก็บุคคลใดเห็น ธรรมในปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเชวะกิตตปังโกอาชามัง มักกะลังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แต่ข้าเราจะรู้ความตายในบางผู้มนังโนหิสันตคาติมหาเสโนมัจจุมาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชใหญ่ผู้วิเศษใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริตมาปิงอรหันมันทิตังเตสัพเพกลันติตา อาจิกตเตนะมุติติพระมุนีผู้สยบต้องเรียกบุคคลปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แลบทที่สิบแปดบทสวด พินพัจเจขณปาฐะแปล ชราธัมโมหิ ชรัง อนัตติโต เรามีความแก่แก่เป็นธรรมดาจะล่วงความแก่ไปไม่ได้ พยาธัมโมหิ พยัง อนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ มรณธัมโมหิ มรณัง อนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงความตายไปไม่ได้ สัพเพหิ มิภาวโว วิภาวโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะโกหิ กัมมะทายโย กัมมะโยนิ กัมมะปนุ กัมมะปฏิเสโน เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยมะกัมมังกริสามิ ยานังกะละมาตัสสะทายโย เราจะทำกรรมอันใดแม้เป็นบุญหรือเป็นบาป คือจะว่าจะเป็นทายาท คือว่าต้องรับผลกรรมนั้นสืบไป เอวังอมหิอภิ หังปัญจวิขิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอยู่อย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทที่สิบเก้า บทสวดเทวตาชโยนคาทุกขปตานิพย เป็นทุกขาพยปตา นิพยาโสกปตาจนิโสภาโหตุเปมิโนเอวตายามิบุญสัมปทังสัพเพเทวามทันตุสัมปสิทธิยาทานังสันตุสันทยาสีลังและขตุสัพพทาภานิตาโหตุคันทันตุเทวคาตาสัพเพพุทธาวรปตาปเยกตังเชหังพลังอาตนาเชนะละขังวตามิญญาปโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวปฏิตานคาถา หันธรรมยังปฏิตานังคาถาโยภวิสามัสเสยะสันติวิหารสินีทัวกเล โพตะเลตหิงตหิงธรรมัตภวันตุปุชิตาสัตลังกัตโลวิหาสมาเลเกรามชมาปัตโวจะสรามิอุสวาติ อุปสกาคามาจัสวากะสิสราสมันภูตาสกิจภวันตุเตชลาพุทยาเจจปิอัตจัพังสวา สังกัจฉาตาสมาติกายานังธรรมวงสันติจะสัมเพสุขกัตตโลสังกยังชาตุสิขันตวัตโวธรรมะจบุคลาสังกโวอัตวาหิตายะอิตามิลักขตุสัตบุสเพปิธรรมนิจาริโนวุตังสัมปมุจจามาสัมธรรมีอริวปัตวิเทวิติเตบทที่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏินคาถาแปลหันธรรมยังปฏิตคาถาโยนมัสสะมะเส บุญจตสิทธานิกันตตตะยานะยานิกติตาเมนิสัตว์ของทั้งหลายที่ไม่มีที่สุดที่ไม่มีปริมาณจงเป็นส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าทำในบัดนี้ ตัญจะพิคานิโนโหนตุสัตตนาปฏินามกาและแห่งบุญเถื่อนทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวัจตาไมหังมาตาปิยาทโย คือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณมามีมารดาและบิดาข้าพเจ้าเป็นต้นทิกาเมจายทิตาวาอัญเยมัตกะตะเวริโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายที่อื่นที่เป็นกลาง สตาสันติสันโลกมิงเตกุมาจยันยุนิกาและมีเวรกันอยู่ทั้งโลก อยู่ในโลกเกิดในภูมิเกิดในภูมิสามเกิดในเกิดในกำเนิดสี่ ปัญจเกกตุโวกาลาสังคันตลาภพาทเวท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สอง ของสัตว์เหล่าใดทราบในส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว อนุโมทันตุ เตสยัง เยจิมังนะปัจชันติ ของสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาใจเถิด ก็สัตว์เหล่านั้นย่อมไม่ทราบการส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ เทวาเตสังนิวัชยุง ขอเทพทั้งหลายจึง เห็นแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินาบุญญาณังอนุโมทนาหีนา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุเอวลาสุวชีวิโน ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด เข มปฏิปันโนปุตุเตสาสาชิตตังสุภา แลถึงท่านอันเกษมเกิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยและคาถายาบทสวดมนต์พระสูตรพระเลบิตและพระคาถาเหล่านี้ขอสวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้าขอให้จากผู้ไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทพเทวาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธยายบทสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดพระกริ่ง ไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงทั้งหลายที่สร้างสร้างขึ้นที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ